นิดนึง
มันจะช้าแค่ช่วงแรกแค่นั้นแหละเนี่ยพอพูดถึงก็มาแล้ว
แต่นี่ไง พูดถึงก็มาเลยดูรถบินตัดอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วพอมันสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะอยู่ยาวๆเลยนะเวลาที่คุณจะไปเข้าน้ำไปพักผ่อนระหว่างโดดเนี่ยมีแค่3นาทีเท่านั้นดังนั้นเตรียมตัวกันให้ดีแล้วก็คอยรับชมการแข่งขันทั้งหมด8โดดด้วยครับ
ใช่ฮะ ครับผม
เริ่มต้นกันมาในเรื่องตัวรายการบินนี่ถือว่าตัดตรงกลางนะแบบนี้จะขึ้นไปข้างบนยากนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยยังลงได้อยู่เพราะพื้นที่ทางด้านบนเนี่ยมีเยอะมากกว่าแต่ว่าเริ่มต้นนี่มาแล้วสำหรับดิเวิร์ด้เลนแล้วครับทางด้านของพี่มาโดเบะครับ
โอ้แต่นี่ ยิงกันแล ว อ้าวยังไงครับยานบินโดนเคาะมาจากด้านหลังอยู่เหมือนกันนะพยายามจะหลบมุมโดดมาแดนจังหวะนี้แลกยิงกันอยู่ครับแต่ว่าวอไปก่อนตรงนี้ได้ไหมโดดม้วนมาไม่เจอชินจะตามมาเอาแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะแลกกันอยู่แต่โดนจนได้ฮะแล้ว first blood จากทางฝั่งของเบลฮะ เอก
เริ่มมาก็ปะทะเลยนะครับที่บริเวณตัวของมิวนะแต่ว่ามีทางด้านโปโก้ด้วยครับแบบนี้น่าจะต้องพิจารณาถอยออกหรือเปล่าสำหรับริเวอร์เลส
โอ้แต่ fight อาจจะเป็น fight ยาวด้วยนะเนี่ยแต่เลสยังไม่ยอมออกฮะยังสู้อยู่ฮะ
ตัดทางด้านแฟดไปได้2คนด้วยแหละครับแบบนี้เนี่ยทีมที่จะได้เปรียบมากกว่าถ้าเกิดมาถึงทันอาจจะเป็นโปโก้นะ
ใช่ฮะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าริเวอร์เลสไม่มีข่าวคือตัวของแฟดอะมีข่าวว่าโปโก้มาแต่ว่าริเวอร์เลสไม่มีนะครับ
ครับผม อืม
แล้วก็จริงๆก็ไม่รู้ด้วยว่าทางด้านทีมแฟดเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าคนที่ยิงคือโปโก้ไม่ใช่เลสนะ
ครับผมอ่ะจะไล่ต่อไหมฮะอยู่ไกลๆตรงนี้พยายามจะรอเล่นมุม
ออก ใช่ครับน่าจะออกไม่ได้เลยครับริเวอร์เลส
โอ้ยากฮะโอ้สมิงโดนเคาะหลังเจ็บอยู่เหมือนกันแดดออกมาอู้
เฮ้ยมีโอกาสจบ 12อะเนี่ย
นั่นดีฮะ โอ้แล้วแต้มสำคัญด้วยฮะอย่างนี้ไม่น่าจะดีนะครับเนี่ย โอ้แฟดเล่นค่อนข้างนิ่งกว่าด้วยในรอบนี้อย่างชัดเจนแล้วริเวอร์เลสจบเลยฮะ
อุ้ยหมดเลยครับ เนี่ยครับคือไม่รู้ข่าวครับแล้ววีเกมมิ่งจบ11ไปด้วยหูแบบนี้ริเวอร์เลสเพย์อินน่าจะ 100% เลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีแค่4เกมแต่ว่าทิ้งไป1แล้ว
นั่นสิฮะ
ไอ้ที่จะไปทำตัวของ3เกมเกมละ30 up นี่น่าจะยากเกินไปครับต้องขอโทษพี่ตังด้วยเลย มันในเรื่องตัวเลขมันวัดกันไม่ได้จริงๆนะคือตัวเลขถ้าเกิดมันไม่ได้มันก็คือไม่ได้ครับเชียร์แค่ไหนก็เท่านั้นครับ
อืม ใช่ฮะอันนี้เราดูตามรูปเกมเลยนะฮะ รอดูสถานการณ์ต่อจากนี้ไปครับทางโฟโค่ก็น่าจะดวลต่อด้วยเลยฮะมุมนี้
เล่นได้ครับจำนวนคนเยอะกับแฟด1คนด้วยเข้าไม่ถึงครับทางด้านฝั่งของตัวริเวอร์เลสแล้วก็ใช้เวลาในการปะทะมากเกินไปด้วย
โอ้ชาร์จมาครับแรสจะเอาได้หรือเปล่าครับพยายามหนีสุดชีวิตเลยฮะดึงให้เพื่อนนิดนึงฮะวางวอลไว้ก่อนหลบมุมไปก่อนยานบินพยายามสวนเหมือนกันนะรอจงอาร์ทิมิสดันมากระโดดแรกได้แต่ว่าคมกว่าแต่โดนสวนคืนมาเหมือนกันและชาร์จมาจากตรงนี้จากยานบินได้เปล่าเหมือนจะยังไม่ได้ฮะม้วนหลบกันอยู่ไปมาแล้วก็นี่ฮะมีคนซ้อนให้พอดีฮะเป็นบีโอนะฮะตรงนี้
อย่างดวลกันต่อครับ
เอาละ เอทีเดียฮะโอ้มาสวนได้คืนเหมือนกันนะจากที่ล้มไปเมื่อกี้นี้แต่ว่าเขาก็คมพอกันนะฮะ
ลีมต้องถอยเลยครับจริงๆลีมเนี่ยเป็นคนที่ cover ทางด้านบนอยู่แล้วนะไม่ได้ลงมา fight ทางด้านล่างนะครับก็มีโอกาสที่จะถอยได้แล้วทีมแฟดครับปิดตรงนี้ไปแล้วโฮมบอยจบระดับ10ไปด้วยโอ้โหวันนี้จบเร็วพี่มาโตเบะ
ครับผม โอ้ ออกเร็วออกเร็ว
วันนี้จบเร็วผมว่าวันสุดท้ายอ่ะทีมที่ไม่มีลุ้นอ่ะยังไงมันมากกว่าทีมที่มีลุ้นอยู่แล้ว
เดือดเดือด อืม
นะเขาก็จะเล่นกันเต็มที่แต่บอกเลยว่าริเวอร์เลนไม่คุ้มเลยครับคือต่อให้
ใช่ฮะ
เก็บโพโค่หรือว่าเก็บทีมแฟดได้อ่ะโพโก้กับทีมแฟดก็เป็นทีมที่ลุ้นยากแล้วอยู่ดีในขณะที่ริเวอร์เลสยังมีลุ้นยังมีโอกาสทำคะแนนอันดับรวมถึงในเรื่องเงินรางวัลอยู่เนี่ย
อืม ครับผม
มาจบแบบนี้ไม่คุ้มเลยครับเอามาดูบุรีรัมย์กันบ้างครับเข้ามาตัดทางด้านอาคิวตรงนี้เสียเก็บทางด้านตัวเลกล้อไปได้ครับ
นี่ฮะ อ่ะยังมีลุ้นอยู่สำหรับทางฝั่ง RQ ที่ต้องรีบทำแต้มเพิ่มนะ เพราะตอนนี้ยังอยู่ที่
ครับ
5 ที่ 6 อยู่นะครับ แต่มาเจอบุรีรัมย์ตรงนี้จะรอดออกไปได้หรือเปล่าครับ Already พยายามจะเคาะมาก่อนนะครับ หามุมเล่นฮะเปิดวอลนำก่อนแล้วเห็นตรงนี้เจอฮะ เอาไงได้ไหมได้ไปครึ่งหลอดนะครับ ชาร์จเลยไหมฮะ มีโจ้ยิงเคาะให้จากด้านบนอยู่ฮะ พยายามคุมโซนไว้นะฮะ
ครับ
โอ้แต่ว่ามุมแบบนี้ถ้าเขาเดินถอยลงไปก็อาจจะพอลงไปตั้งหลักได้อยู่เหมือนกัน แต่จะไล่เลยไหมฮะ หรือว่าจะได้ดันสวน DRQ
คิดว่ารอดนะคิดว่า RQ น่าจะตัดสินใจถอยนะครับไม่น่าไฟเต็มตัวเป็นทีมที่ไม่ค่อยปะทะในช่วงต้นอยู่แล้วด้วย
ครับผม
เราเนี่ยเห็น map ทุกอย่างแต่ว่าทีมเนี่ยไม่เห็น map นะดังนั้นจริงๆก็จะบอกว่ารีเวอร์เรสตัดสินใจผิด 100% ก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่ฮะแล้วเขาต้องตัดสินใจให้เร็วๆด้วยนะ
มันก็คือ มันดีที่สุดนะตอนนั้นอะ แต่ณตอนนี้น่าจะหมดลุ้นแล้วครับในเรื่องของการ secure รอบ final แต่ไม่เป็นไรผมว่าเป้าหมายของรีเวอร์เรสเนี่ยตั้งแต่เริ่มรู้คะแนนตัวเองน่าจะเป็นการวัด play-in เลยมากกว่าเพราะมันลุ้นยากจริงๆ
ครับผม โอ้ทางเดินมีเปิด warp มาด้วยเหมือนกันแล้วดันเข้ามาชน warp เลยในจังหวะนี้ฮะยังไงดี แต่เหมือนว่าจะลงมาเล่นด้านล่างก่อนเอาชัวร์ดีกว่าฮะแล้วตามมาเก็บได้หนึ่งคนนะทางฝั่ง RQ โดนไปก่อนนะฮะ เป็นเลกาลอตด้วยที่โดนนะครับ ตรงนี้วาสนามองเห็นอยู่ด้านบนเหมือนกัน แต่น่าจะยังรอเพื่อนเติมฮะ Already พันแผลอยู่เหมือนกันฮะ
เล่นกับอินโดนี่ ต้องตัดเขาให้หมดให้ได้ครับต่อให้ปล่อยไปหนึ่งคนนี่ในช่วงท้ายเกมก็จะกลับมาครบ4ใหม่เปิดซาสเตฟฟี่ด้วยครับแล้ววาสนาตามขยับเข้าไปกดตรงนี้เลยเก็บไปอีกหนึ่งไว้แบบนี้ RQ มีโอกาสหมดครับถ้าเป็นแบบนี้ครับพี่มาโดเบะ
ใช่ฮะ น่าจะเรียบร้อยเลยฮะ แบบนี้
เปียงโอ้โห
เก็บงาน เน้นๆนะ
บุรีรัมย์
9 elim แล้วด้วยนะ
โอ้โหนี่เพิ่งต้นเกม5นาทียิงขนาดนี้
ใช่ฮะโอ้โห
ครับ
ยิงขนาดนี้นี่ แล้วคนอื่นเขาจะยิงยังไงล่ะครับเนี่ย
ตัดไป9 elim ครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ได้มาจากทางด้านฝั่งตัว RQ เนี่ยก็เหมือนจะเบิ้ล2ด้วยนะ
ครับผม
จำนวนอะไรเยอะขนาดนั้นมาดูตรงนี้ต่อครับในเรื่องของกล้องที่จับไม้ดูกันสำหรับบุรีรัมย์ในช่วงแรกที่ลงมาในบริเวณพีคตัดสินใจลงกลางนะครับบุรีรัมย์ในวันนี้กับสำหรับแผนที่เบอร์มิวด้า
โอ้ ครับผม
แล้วก็เป็นทีมที่ชนะ
โอ้
V Gaming ไป
ใช่ฮะ เหมือน V Gaming เขาอยากจะเน้นจำนวนคนด้วยนะ เลยพยายามจะวอลและชุบก่อนนะ แต่ว่าบุรีรัมย์นี่ใส่เลยนะครับ
ใช่ แล้ว V Gaming เนี่ยเอาจริงๆคือตามบุรีรัมย์มาหลาย map แล้วคือเหมือนเป็นทีมที่เขาอยากจะวัดเป็นทีมที่เขาอยากจะจับนะครับก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุรีรัมย์ที่วันนี้เหมือนจะรับมือได้ดีแหละ
ครับผมคมกว่านะ
ก็คือ ตัดได้หมดตี้เลย
ใช่ ข้างหน้ามี ranking อยู่ด้วยนะครับ ทางฝั่งของวาสนาเดินมาฮะ ข้างในฮะ เจอเลยไหมฮะ หลังกล่องวอลไปก่อนครับ พยายามจะหามุมเล่นมีจาคิดอยู่แล้วปีนขึ้นมาข้างวอลแต่ว่ายังไม่มีมุมยิงฮะ เซตมุมดีๆถอยมาตั้งหลักเล่นกับเพื่อนก่อนนะฮะ
บุรีรัมย์นี่ส่งสัญญาณว่าจะ เอาตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้นะครับคือเมื่อวานได้สัมภาษณ์กันเนี่ยเหมือนบอกว่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่คือเล่นชิวๆมากกว่าแต่เอาจริงๆการชิวของเขาเนี่ยมันเป็นการชิวที่ซีเรียสเหมือนกันนะครับ
นั่นสิฮะ ครับผม มีมาตรฐานนะ
เดินหา elim ไม่พักเลย
ใช่เก็บ elim ฮะ แล้วจะเอา ranking ออกให้ได้ด้วยนะฮะ โดนเลยไหมฮะ โดนแล้วครับคงมือมาตรงนี้ เอาไงต่อดีทางฝั่งบุรีรัมย์เห็นคนเดินผ่านหน้าไกลๆฮะ โอ้ย เจอกันพอดีเลยฮะ แต่ หลังวอลฮะไม่รอดจริงๆฮะเดินมาโดนตัดแน่นอนฮะมีคนซ้อนให้ขนาดนี้แล้วจบเลยฮะอันดับ8 ranking ฮะ
ครับ โอ้โห โดดแรกนี่น่าจะจบเร็วมากๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องรอดูวงที่ขยับแล้วก็ดูทีมที่จะขยับเข้าวงว่าพื้นที่มันเยอะไหมเอาเดวิด
เอ้ยดาวิด
โอ้ยโดนเคาะไล่หลังมาตรงนี้เป็นหน้าแท็กออราวครับแล้วก็วางประตูวาร์ปตรงนี้ไปด้วย
โอ้โหระยะทาง
ตามแน่นอนทรงนี้นี่ไง
ดันเลยโอ้โหชนมาเลยฮะเข้าวาร์ปดันมาฮะจะเอาจัมป์กอสตรงนี้ฮะได้ไหม รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆ
นี่ครับ
ดาโกมารับเพื่อนแน่นอนฮะ
ไม่รับละทรงนี้พี่มาโดเบะหนีแล้วฮะทรงนี้เพราะว่าเพื่อนนี่ล่วงลงไปแล้วครับ
เอาหนีเลยนะโอเค ทิ้งเลยนะ โอเค แม่นึกว่าจะขับมารับหนีเลยนะฮะ
น่าจะเป็นแผนที่อยากจะถอยอยู่แล้วด้วยสำหรับทางด้านทอรัสนะครับเนี่ยมีเหรียญถึง700นะ
ครับผม
น่าจะรอไล่ได้แบบนี้น่าจะยังไม่ได้จบเร็วเท่าที่คาดหวังนะครับเพราะว่าวงที่มันบีบเนี่ยมันบีบมาชิดฝั่งขวาแล้วก็มีอีกหลายทีมที่ยังไม่ได้ขยับเข้าวงมาพื้นที่ไม่ได้แคบขนาดนั้นครับด้วยความที่มันยังไงก็เป็นวงแรกด้วยนะ
ครับผมขับหาเหรียญอย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้
ก็แค่นี้เท่านั้นครับ ใช่ครับ
เหมือนเขาได้ฝึกเล่นแบบว่าจังหวะดึง safe ด้วยนะแบบว่าหนีไปหนึ่งคนแล้วไปถอยไปตั้งรับนะ
ตีกับอินโดเนี่ยต้องเอาให้หมดตีครับอุ้ยแต่ RQ คาซูก็จบเร็วนะ
ใช่ ใช่
แบบนี้ถ้าเกิด JV ทำได้ดีเนี่ยใน ครึ่งหลังก็โอเคอยู่นะคือผมว่า JV ได้เปรียบตรงที่เขารู้ว่ามาตรฐานมันจะได้เล่นเท่าไหร่ต่างกับริเวอร์เลสเพราะริเวอร์เลสเนี่ยเขาต้องโดด4โดดแรกใช่ไหมแต่ว่าทางด้าน
ครับผม
JV พอโดด4โดดหลังอ่ะพี่มาโดเบะมันดูได้ว่าคะแนนประมาณไหนที่ฉันจะไปให้ถึงอ่ะ
อืมใช่
เพราะว่าก็ต้องดูด้วยว่า RQ คาซูเนี่ยในเฟสแรกเก็บได้เท่าไหร่
ครับผมทางฝั่ง A เมื่อกี้เหมือนจะไปยิงกับทางฝั่งโบโคมาด้วยหนึ่งคนนะฮะแล้วมีดาโกเป็นเศษอยู่นอกนะตรงนี้
ครับ
น่าจะกันไม่ให้เข้าเลยครับบังโซนไว้ครับแต่ว่ามีจัมป์กอสดันออกไปนะข้างนอก ไปไล่ฮะกับโฟกี้ฮะตรงนี้เห็นเมอร์ซี่อยู่ไกลๆฮะจะเอาได้หรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่ามีซ้ายนะฮะ ระแวงขวาอยู่แต่ว่ามีซ้ายยิงเคาะมาจนได้ครับทางฝั่งของลีมฮะช้ามาในจังหวะนี้แต่ว่ายังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเท่าไหร่ฮะพยายามจะม้วนหามุมเล่นก่อนแต่ว่าระแวงระวังอยู่เหมือนกันฮะ กำกอสมาบัง ขวาเหมือนกันฮะเอาละต้องระวังทั้งซ้ายทั้งขวาตัวเองฮะรออยู่ว่าโฟกี้มุมนี้ม้วนหลบวอมาเอาแต่ยังไงฮะลีม โดดมารอวอก่อนฮะแต่ช้าแต่ยังไม่เจอฮะโอ้ยยังไงฮะเอาจนได้ฮะ
ไปโดนคลอสมามุมนี้นะครับแล้วทางด้านตรงนี้นี่โดนร่วมไปอีกหนึ่งคนแต่ว่าเคโรโรยังแก้มาได้เก็บเมอร์ซี่มา จำนวนคนนี้ยังเป็นได้แต่ออเราที่เยอะกว่านะครับ
เขาดึงก่อนนะไอ้ทินเดียฮะ
หมอกแรกด้วยนะครับไม่เจ็บมากสามารถที่จะเล่นนอกหมอกได้แต่ว่าโอ้โหเมื่อสักครู่การเล่นคู่กันของโฟกี้กับจำกอตนี่สวยงามจริงๆครับ
มีดึงหลอกมีล่อมีชนนะฮะตรงนี้
มีผัดกันเป็นตัวล่อผัดกันเป็นตัวจ่าย damage อย่างนี้ไม่น่าไหวครับทางด้านโบโก้ฝีมือนี่ วันนี้แต่ออเรามาดีกว่าครับ
ต้องการแต้มเยอะๆด้วยนะแล้วมี7 elim อยู่ในตัวฮะแต่ว่าแรสฮะก็สไตล์ของทีมบ้านเขานะครับเล่นรอฉีกไปรอดึงอย่างเดียวฮะ
ใช่ จบ7ไปเพราะว่าทอรัสกำลังวิ่งมาแล้ว กดตู้ทันไหมเหมือนจะกด
นอตมาเคาะให้
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
คือไม่รู้ว่าเหรียญไม่พอหรืออะไรไงเมื่อกี้มันแวบเดียวแต่ว่าวิ่งไปที่ตู้แล้วแต่ว่าไม่ได้กดเรียกกลับมานะครับ
กลายว่าทอแลตได้คนกลับมาครบเลยนะฮะ
ใช่ใช่ อย่างที่บอกคือตาตีต้องตีให้ตายนะถ้าตีไม่ตายเนี่ยขอแค่เหลือคนเดียวแล้วก็ใครก็ได้ด้วยสามารถที่จะรอไปดึงชุบเพื่อนได้หมดนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ส่วนใหญ่หลังๆจะเป็นดาร์คโคกับนอตที่จะเหลือนะแต่ว่ามุมตรงนี้มานี่โดน แฟดกดครับโอ้โหมุมที่จะเลือกเข้าวงแล้วไม่ได้แล้วด้วยครับคือถ้าเกิดจะเข้าได้ง่ายจริงๆต้องอ้อมไปบริเวณมุมบนเลยนะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดจะลงล่างมาก็เจอแถวออราวอยู่ดีหรือว่าจะชนก็เจอกับแฟดครับทอรัสอาจจะลำบากซะหน่อยครับ
แต่ว่ามุมเมื่อกี้นี้อาจจะพยายามจะเลี่ยงนะทางฝั่งของ AA ออกซ้ายไปนิดนึงนะแล้วดันมาเจอตัวนี้มี AVI ครับวาสนา ได้ยินเสียงแล้วหรือเปล่าแต่
เอาอยู่แล้วครับทรงนี้
มาดันมาเจอตรงนี้พอดีแล้วเขากำลังเจ็บอยู่ฮะ รอมุมเล่นฮะวาสนาตั้งวอไว้ฮะน่าจะพยายามดึงสนใจฮะ ดึงเป้าไว้ก่อนนะฮะแล้วรอเนตตามมาซ้อนให้ในจังหวะนี้ฮะลงเนตไปหลายลูกเหมือนกันแล้วระเบิดตามหลังลงมาฮะ
ครับ
และจะดันนะรีเทิร์นคำหน้าไว้ให้อยู่เหมือนกันแล้วพยายามจะรวมกลับมาที่วอลเดียวกันแต่ว่าโอ้โห กลางระเบิดรอไม่พักเลยฮะและจะดันแล้ววาสนาเอาไงดีฮะออเรดี้มีมุมไหม
ใช่ครับ ปล่อยของนะวันนี้หลายๆทีมนะครับคือเข้าไปเล่นเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งได้ตอบโต้เลยครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้าน
นั่นสิฮะ
AVR ต้องแดชหนีด้วยซ้ำแล้วทอรัสจบลงไปแล้วทางด้านตัววัฒนากำลังขยับมารอรับออเรดี้ปิดหลังมาเรียบร้อยครับ AVR นับถอยหลังครับตรงนี้สัก15วิไป15 14 13 12 11 10 9 8 7เรียบร้อย
เก็บงานให้ตามเวลาเลยนะ
<laughs>
time to kill ค่อนข้างเร็วมากนะครับแล้วจบเลยฮะที่ 5 ครับ
นี่ไง นี่ถ้าเกิดนับถึง1ก็คือจบตรงนี้เลยนะ
ใช่
อุลดิคอลครับไม่ไหวกับบุรีรัมย์จริงๆนับถอยหลังได้เลยครับเมื่อสักครู่การเข้าทำของบุรีรัมย์มันไร้ทางต่อต้านจริงๆ
จริงฮะได้แค่ยื้อไว้นานๆเฉยเลยเท่านั้นเองนะฮะ17 elim เข้าไปแล้วนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับตอนนี้พร้อมกับ
ครับ
placement ที่น่าจะเข้มๆแน่นอนนะครับในตอนนี้
17 elim ครับ แล้วการันตี top 4แล้วด้วยภายในระยะเวลาที่เพิ่งกำลังจะก้าวเข้าสู่นาทีที่12เท่านั้นเอง
ครับผมเพิ่งจะปลายวง3เองนะฮะ
ใช่ครับ
ยิงกันเดือดมากฮะแล้วตรงนี้อิลัสเตรโดสครับอีกหนึ่งทีมที่ถ้าเขาได้เข้าไปเล่นรอบลึกๆนี่ต้องบอกว่าอันตรายนะฮะ สายเล่นยื้อสายเล่นแอบมุมสายเก็บตกนะฮะ
ใช่ครับแต่เมื่อวานได้ไป1 Booyah
ครับผม
สำหรับทางด้านตัวของ IJ ที่พอมาประกอบกันแล้วเหมือนตัว U มากๆเลย
ใช่
เนี่ยเหมือนตัว U อ่ะทุกคน
ใช่ฮะมองอาจจะสับสนนิดนึงนะแต่จำไว้ว่าทีมเขาสีเขียวๆนะฮะ
ผมว่า เดี๋ยวต้องดูถ้าเกิด IJ เข้าวง บุรีรัมย์มีโอกาส Booyah สูงมาพี่มาโดเบะ
ครับผม
ถ้าเกิด IJ เข้าวงนะถ้า IJ กับแฟดตัดสินใจเข้าวงในจังหวะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็น3ตีที่ตีกันในวงแล้วบุรีรัมย์รอเก็บคีนครับ
ครับผม แต่มุมนี้อุ้ยโดนเห็นนะทางฝั่งโมชิ
ไม่รีบด้วยไหม อ้าวแต่ว่าไปก่อนบุรีรัมย์ไปก่อนกำลังจะไปหา IJ
ยังไงดี IJ ฮะจะยื้อก่อนไหม
ส่งสัญญาณไปแล้วครับเจ้าน้าปาธนาตัวแฟดฟรีตรงนี้เข้าไปครับแล้วเจ็บด้วยวาสนาบอกชนไม่ยั้งวันนี้ทีมอนุญาตแล้ว permission request ขอปะทะขอปะทะ
ออเรดี้โอ้โหเข้ามาขนาดนี้เก็บเลยฮะได้ไปหนึ่งแล้วครับ เรมิวโดนไปครับไกลๆแต่แชงพยายามจะเคาะให้อยู่เหมือนกันแต่ยากเหลือเกินนะเข้าทำดูเดือดมากครับแล้วตรงนั้นมี AA ด้วยเหมือนกันนะที่แจมมาจากไกลๆฮะ
แต่เร็วไปหน่อยครับจังหวะนี้บุรีรัมย์เร็วในการเข้าวงไปหน่อยครับซึ่งจะเป็นแบบนี้แต่อราวที่รอรับอยู่ในวงเนี่ยจะได้เปรียบแล้วนี่รับศพฟรีๆด้วยขอบคุณครับ
เอา มารอกินเลยฮะทางฝั่ง AA ฮะตอนนี้อยากได้อีลิมเพิ่มเยอะๆเหมือนกันนะ
ไม่ให้ไม่ให้โจนาบอก
อ้าวมาแย่งกันเหรอ
ไม่ให้ผมไม่ให้ผมทำมาผมเก็บอีลิมมาแต่สุดท้ายแต่ของเราเอาไปได้หนึ่งครับตรงนี้
เอาละฮะได้ชนกันต่อด้วยนะทางฝั่ง AA ครับแล้วโดดมาก่อนจังหวะที่จัมป์กอถ้าตั้งวอลไว้ก่อนรอเซตมุมฮะ
ใช่ครับ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้ทีมแฟดก็หวานเจี๊ยบเลยครับเดี๋ยวต้องดูว่าทีมแฟดจะตัดสินใจมาไหมซึ่งผมว่าไม่นะ
นั่นสิฮะ ไม่มาแน่ๆ
เดี๋ยวต้องรอดูครับจะ
โอ้ยโอ้ยโยกมา
ดักเก็บตกได้ไหมบุรีรัมย์ตัดสินใจถอยแล้วนี่ครับทีมแฟดเข้าไปตัดทางหน้าตัววาสนามาได้เล็กน้อยครับสำคัญครับช็อตนี้ไม่มีวาสนาครับบุรีรัมย์ขาดตัวค้ำแล้วก็
โอ้
position เนี่ยมีโอกาสจะโดนแซนด์วิชด้วยครับ
แล้วเป็นชินที่ตามมาเก็บให้ด้วยนะฮะตรงนั้นโจนาเองก็เหมือนกำลังจะโดนประชิดตัวเข้ามาใกล้มากๆเลยฮะ
แล้ววงบีบหายแท็กออราวอีกแบบนี้นี่โอ้โหพระเจ้าประทานบูย่าให้อะไรครับ
ใช่ฮะ set wall ดีๆแล้วรอจังหวะเดินชนกันก็พอฮะตอนนี้ แต่แฟลตฮะเหมือนเลือกที่จะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วไปหา AA แทนซะงั้นฮะ อ้าวหนีบุรีรัมย์ฮะ
เอา
แต่เขาไม่รู้นะว่าเป็นทีมอะไรเขาแค่โยกเฉย
ครับ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบุรีรัมย์อยู่ตรงไหนเขาอาจจะคิดว่าบุรีรัมย์กระจายตัวก็ได้นะครับ
ใช่ ครับ โอ้แต่หอยสั่งเล่นไกลให้นะ cover บนอยู่เหมือนกันนะครับ รอเก็บมุมฮะเคียวโลเข็น
ไม่มีวาสนานี่บุรีรัมย์น่าจะเลือกรอครับซึ่งการเลือกรอนี้อาจจะเป็น ผลดีนะครับเนี่ยเพราะว่าทีมแฟดเลือกที่จะเจาะขอบก่อนครับ
ครับผม โอ้ตึงเลยฮะเหมือนเขาจะ tag team 2-2 ฮะแยกเล่นแต่ว่า cover 2มุม
ใช่ซึ่งไม่ดีนะเอาแล้วโดนเช็คเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหน้าทีมแฟด
โอ้แต่บุรีรัมย์อาจจะได้มีโอกาสอ้อมไปข้างหลัง AA ได้เหมือนกันนะฮะเนี่ย อ้าวแล้วยานบินโดนเห็นอยู่ฮะ
แต่ของเราก็ต้องรับสองฝั่งครับกลายเพราะตอนนี้มีแค่บุรีรัมย์หมดแล้วหรือเปล่ายัง
ยังอยู่
โอ้โหเมื่อสักครู่มันเปิดมาเป็นกล้องมุมสูงแล้วชื่อหายไปครับ
ก็โดนซะแล้วในจังหวะนี้ครับผมทางฝั่งโมชิฮะ รอก่อนหามุมเล่นก่อนนะแล้วเจออยู่บนนั้นฮะเคโรโลเจ็บอยู่
แล้วทีมแฟดเข้ากระนาบเลยครับตรงนี้ไล่ตีแล้วครับพี่มโนเบะ
อ้าว มาจากไหนกันตรงนี้มาข้างบ้านอยู่ครับมีโล่แฟดเอาไว้อยู่แต่พยายามจะรอแต่โดนฮะ
โอเค โอเค
โอ้ชิน
ขอ top 1 top 2เป็นไทยอ่ะแค่นี้ก็พอใจแล้วใครจะ
ใช่
Booyah ก็ไม่ซีเรียสเลยครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าตรงนี้ฮะพยายามที่จะ set wall มาแล้วแฟดจบ3ไปครับเป็นทีมไทย
โอเค
1-2 แล้วแน่นอนนะครับตอนนี้ฮะ
เคลียร์ครับที่เหลือก็รอลุ้นนะครับแล้วก็เป็นทางหน้าจะเป็นแท็กออเราที่ทำได้ดีกว่าเพราะระเบิดเมื่อสักครู่นี้ทำให้บุรีรัมย์เสียศูนย์ไปเลยเข้ามาเป่าตรงนี้โฟกี้ไล่ทบไล่ตบไล่ตีไล่ย้ำไล่ยิงมาสบายกว่าเยอะครับตรงนี้แต่เราบูย่าไปก่อนในเกมแรกครับ
และมี 14 elim ติดตัวด้วยนะครับ AA ฮะ จังหวะที่ทางฝั่ง